ขาวสวย ผิวเรียบเนียน หุ่นดี รูปร่างกระชับ สุขภาพดี ทั้งหมดนี้เป็นความสวยที่ใครๆก็อยากได้ inshapee white ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร L-Carnitine ช่วยในการเผาผลาญและกระชับรูปร่าง L-Glutathione ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขาวกระจ่างใส inshapee white ขาว สวย หุ่นดี ไม่โยโย่